เอาถ้าได้มาแล้วรีบฝึกเอาโลด <laughs> เฮาก็นั่งจังซี่แหละสบายๆแบบนี้แหละ เฮาก็เหลือบตาลงไปดูปลายจมูกเจ้าของเองมันจะเห็นล่างๆปลายจมูก
อ๋อ
จะเห็นข้างขวาล่างๆหายใจเข้าพุทโธธรรมดาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนั่นแหละ พุทโธพุทโธตามตามเข้าหายใจเองนะบ่ได้บ่เฮ็ด บ่ได้กั้นสั่นบ่ได้กั้นยาวอิหยังดอกเฮ็ดธรรมดาปกติเอา จักนิดหน่อยเดี๋ยว มันสิมันสิมีอาการความรู้สึกอยู่นี่ความรู้สึกคล้ายๆกับคนเอาปลายนิ้วมือแตะ ค่อยๆขึ้นมานี่ปึ๊บ ถ้าเกิดว่า มีความรู้สึกแบบนี้แล้ว หลับตาลง แย้มปากขึ้น แย้มปากน้อยๆ เพื่อจะให้ลมมันกระแทกขึ้นมา ลมมันทรงทรงนี่ เพื่อให้เกิดความเด่นชัดในจุดความรู้สึก เรียกว่าอุณาโลม อุณาโลมขึ้นหน้าผาก จุดนึบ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 อยู่หั่นน่ะ
ครับ
แล้วถ้าสิใส่ศัพท์ภาษาเป็นความรู้สึกเดี๋ยว
ครับ
เอาเห็นเลยเห็นตอนนี้แหละเห็นตอนนี้ได้เหลือบตาลงไปเลยหายใจเข้าหายใจออกอยู่ก็เท่านั้นล่ะ
ครับ
เห็นเลิศ ง่าย เหลือบตาลงไป เหลือบตาเบิ่งมันสิเห็นตั้งมั่งอยู่หน่อยๆหรอก
ครับ อืม ขอโอกาสถามหลวงพ่อว่าเวลาเราปฏิบัติไป
อืม
ปฏิบัติไปเวลาจิตมัน มันเลยแบบ มันเลยลมหายเนี่ยเราเราเราก็รู้อยู่ว่าลมมันหายใช่ไหมครับ
เออแต่
แล้วมันมีอีกอันนึงเนี่ยมันมันเหมือนกับมาจ่อจ่อจ่อคือถึงปากกัดเนี่ย จิตมันจะจ่อมันจะไปไหนมันก็ไม่ไปแต่ซ้ายก็ไม่ไปขวาก็ไม่ไปหน้าก็ไม่ไป จ่อนิ่งอยู่แบบนี้ผมผมมาหอดเนี่ยแต่ผม
เออ
หอดสนิทแล้วมันมันมันไปยังไงไม่รู้ จะออกพิจารณามันก็ไปว่าได้
อืม
ยังไงผมขอโอกาสผม
เออนั่นแหละเพราะว่า ถ้าไปค่าสังเกตว่ามันสิเป็นจั่งใดเลยเรียกว่าความสงสัย ถามความสงสัยบ่ได้ ในจุดนี้
อืม
ส่วนมากคนนั่งหลับตาสิเป็น
ครับ
คนนั่งหลับตาเป็นเพราะว่ามันสิมีตัวอย่างตัวหนึ่งว่า เสียจังใดต่อไป ตัวอย่างของเฮาเอง
ครับเนี่ยมันมันมัน
เลยบ่รู้จักว่าจะเฮ็ดจั่งใดต่อไปพอหาเฮาไป
ถ้า
เพ่งเอาคำตอบหรือว่าสิไปแบบใดอีกเฮ็ดจั่งใดอีก เฮาบ่รู้อยู่เฉยๆ ถ้าว่ารู้อยู่เฉยๆมันสิไปของมันเองแล้วนี่มันรู้อยู่ว่าเป็นแบบนี้
ครับ
แต่มีคำถามเกิดขึ้น เฮ็ดจั่งใดต่ออีกบัดนี้ จะเฮ็ดจังใดถือบ่น้อมั่งสงสัยมั่งเนาะสงสัยไปต่างๆนานา
ครับ
มันเลยบ่สามารถข้ามความสงสัยตัวนี้เฮาไปกักเฮาไปกัน
อ๋อ
เฮาไปกักเฮาไปกัน ก็นี่แหละที่ว่าหลายๆคนว่า ถ้าหลับตามันมาตันอยู่หม้องแบบนี้ ลืมตาขึ้น เออลืมตาขึ้นมันสิ
ครับ
กระจายกำลังความสงสัยหรือความอยากตัวหนึ่งที่เฮาบ่เข้าใจมัน
ครับ
เออ มันสิกระจายออก แต่ว่าให้จับลมหายใจคือเก่า
ครับ จับลมหายใจ
จับลมหายใจคือเก่าบ่แม่นออกมาซื่อๆดอกคิดเอาเด้
ครับ คือเข้าออกเข้าออกนี่รู้
อืม ลืมตาขึ้น
ครับ
จับลมหายใจเข้าออกเข้าออก ปกติเดี๋ยวตัวนั้นมันสิกระจายออกเอง เออมันสิกระจายออก แล้วมันสิมีวาระต่อไปอีกเออ
อันนี้ก็คือ สิ่งที่มันจะจะเรียนรู้ต่อไปมันอัตโนมัติเลยใช่ไหม
มันสิอัตโนมัติมันสิเป็นเราเอง ถ้าเราบอกไปก่อนเราสิเป็นนึกเอา
ครับ
ต่อไปสิเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น
ครับ
มันสิเป็นนึก เลยเป็นตัวกั้นอีก
อ๋อ
กั้นต่อไปอีกในในในตัวนี้ตัวนี้ก็ยังขามความสงสัยเลย
ครับ
ก็เป็นแนวนี้เฮ็ดจังไดอีกกูถือทางบ่นอแม่นแบบนี้บ่นอคิดอยู่ผู้เดียวนั่น
ครับ
เลยเป็นคือจอจอจออยู่
ใช่ครับ
ตอนนี้ให้ จับลมหายใจเหมือนเดิมเด้อ
ครับ
แล้วค่อยๆลืมตาขึ้น ธรรมดา
ครับ
ภาวนาแบบใดกับแบบนั้น
ครับผม
อย่าไปคิดออกอย่าไปอีหยังแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือลมหายใจคือเก่ามือตาขึ้น
ครับ ครับ
หัดย่างธรรมะ เดินจงกรมนั่นน่ะ
ครับผม
เออบ่ต้องมีพิธีได้เดินจงกรมก็ดี เดินไปน้ำบานเท่านั้น
ครับ
ขั้นต่อไปมันสิเป็นเอาเอง
อืม
มันสิเป็นเอาเอง นั่นแหละที่มันบ่ผ่านต้องผ่านจุดนี้ไปซะก่อน
คือ คือคือมันมาในจุดนี้ก็คือเราดูลมหายใจไปเรื่อยๆแล้วก็มีสติไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆแม่นมีสติรู้สึกตัวแต่คำว่ารู้สึกตัวนี่ ต้องจับลมให้ได้เด้
ๆครับ
ว่ามันรู้สึกตัวว่าเรากำลังเดินอยู่แต่ส่วนมากคนว่ารู้สึกตัวนี่
ครับ
เออสิเอาว่าแต่ของยางไปหันยางไปนี่เห็นนั่นเห็นนี่อยู่
ครับผม
ต้องรู้สึกตัวตัวรู้ที่ ต้องมีฐาน
ครับ
ฐานรู้ที่มั่นคงคือลมเท่านั้น
ครับผม
เฮ็ดหยังอยู่กับสร้างอยู่กับลมให้ได้
ครับ อยู่กับลมอย่างเดียว
อยู่กับลมอย่างเดียว
ครับ
อื่นๆที่เป็นมาเอง
ครับผม
เออถ้าอื่นๆเป็นมาเอง บัดนี้อยู่ที่สติเฮาว่าจะรับเข้ามาคิดหรือไม่ เนี่ย ส่วนมากมันจะรับเข้ามาคิด
ครับ
พอเห็นนิมิต รับเข้ามาคิดปรุงแต่งต่อ
ครับผม
เออที่จริงมันสักแต่ว่าเด้
ครับ
เออ สักแต่ว่าคือๆพอความรู้อย่างอื่นๆนั่น เฮาอ่านมามากแล้วฟังมามากแล้วแต่ว่าเป็นหยังมันคือ
ครับ
บ่ข้ามไปได้เป็นหยังมันคือระงับอารมณ์บ่ได้
ครับ
อารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ
ตัวนี้ก็เร็วเหมือนกันนะ ตัวความไม่พอใจนี่เร็ว
เร็วตัวนี้นี่แหละที่ว่า
ออกหน้าเลยนะ
ออกหน้าตัวนี้ วืดขึ้นรถ
แม่นครับ
เวลามีสิ่งเข้ามากระทบ
ครับ
เออ บ่ ได้ยินเขาว่าจังซี่เขาเว้าพื้นเฮา
ครับ แม่น
ศูนย์ขึ้นรถ วืดทันทีเลยพบเกิดปั๊บ
ครับ
นี่แหละจังว่าถ้าผู้ใดเข้ามาขันที่ว่าหลับตาเฮ็ดแล้ว จอมันสิเป็นจอจออยู่จังซี่
แม่นครับ
ตัน
ตาย
ไปบ่ได้แม่นบ่เนาะกูถือทางบ่เนาะคิดอยู่หั่นเด้
เป็นเป็นนานด้วยเพราะว่า บางครั้งก็จะไป เรา หาฟังตาม YouTube โน่นนั่นเนี่ยอยากไปหาหลวงพ่อเวลาเพื่อนก็ ไม่ค่อยมีเวลา เราก็แบบ ทำไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนกว่าจะมีโอกาส
เออ
และงานเราก็เราก็มีงานทุกวันเนี่ย
อืมอืม
ว่าเดือนหนึ่งจะหยุดสองมื้อ
เออเออ แต่ว่าจังว่าให้ทุกคนนั่นน่ะพยายามทำแบบลืมตามั่งผมบอกเพิ่นเป็นหยังคือว่ายืนเดินนั่งนอน
ครับ
เออ นั่งเฮาเข้าใจแต่ว่าต้องหลับตาต้องท่านี้เนาะ
ครับ
เออนั่งท่าสบาย
ครับผม
นั่งย้อนขานั่งเก้าอี้นั่งท่าเนิ่ง
ครับ
แต่จุดสำคัญคือรู้ลมหายใจเข้าออก
ครับ
มันสิผ่อนคลายกระจาย เออปีติต่างๆเกิดขึ้นบ่แม่นแค่อย่างเดียว
ครับ
เออเกิดขึ้นเป็นหาอย่างเป็นเบื้องต้น
ครับ
เออสิบอย่างสิบห้ายี่สิบอย่างแล้วแต่สิเป็น
ครับผม
เป็นอย่างคือฝึกให้ ลืมตาทำ เพราะว่าจะขจัดปีติต่างๆซึ่งบ่เคยเกิด ซึ่งหลายๆคนบ่เคยเกิดมันสิย้านแบบเป็นตาย้านก็มี
ครับ
ปีติที่รับตานั่นบ่
ครับ
จึงว่าให้ผ่อนคลายโดยการกระจายกำลังความสงสัย นี่คือความสงสัยมันข้ามความสงสัยบ่ได้คือว่ามันอย่างต่อ ยิ่งนึกยิ่งสั่นเฮ็ดไปจังใดก็สั่งไปฆ่าอยู่หม่องหยุดกึก
แม่นแม่นครับ
เฮ็ดไปได้มือใดก็สั่งไปฆ่า
ครับ
เพราะว่าเฮาไปจุดประกายเริ่มต้นให้มันฆ่าแล้ว
อืม
จริงๆมันต้องปล่อยผ่านทั้งเบิดโดยลมหายใจเท่านั้น
ครับ
เกิดหยังขึ้นก็สร้าง
ว่าบางครั้งคือผมกับมาคิดว่าเอ๊ะเราก็เคยว่าจิตรวมจิตลงอยู่นะแล้วทำไมมัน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 พอมาถึงจุดนี้มัน
ตัน
มันจะไปซ้ายมันก็ไม่ไปไปขวามันก็ไม่ไปกับเรา
ไป อืมอืม
จะเอายังไงกันเนี่ย
เอออันนี้แหละ ตัวที่ว่านี่ ลืมตาทำมั่ง
ครับ
เออ เป็นจังคือว่าเดินจงกรมเดินจงกรมเดินเฮ็ดหยัง
ครับผม
เออก็โดนเดินเพื่อรักษาสติเดินเพื่อรักษาสมาธิเพื่อให้เกิดจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขา
ครับ
แม้นว่าจะเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้น
ครับผม
หรือมากระทบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายนอกและภายในภายนอกคือคนสรรเสริญนินทานี่แหละ
ครับ
เออ อันสรรเสริญมันก็ยิ้มดีใจเร็วคือกัน
แม่นอยู่แม่น
เออยิ้มน้ำเขาล่ะ
มีความพอใจนะครับ
พอใจกับเขา
ครับ
นี่นี่แหละ อันแต่ว่าอันตัวนั้นมันกิเลสหยาบ
ครับ
อันตัวบ่พอใจนี่ ไผว่าขึ้นรถแล้ว
ครับ
เนาะ
แม่นนะครับ
<laughs> เป็นจังซั่นแหละ
มันไม่ยอมรับตัวเอง
มันบ่ยอมรับ ยอมรับหรือบ่ยอมรับก็สร้างมัน ต้องวางจิตเป็นกลางใด
ครับ
เปลี่ยนอริยบถมั่งลืมตาทำมั่ง
ครับ
ย่างทำมั่ง เป็นยังให้จะให้จักสุนารมเดินทำนี่แหละที่ว่าสิมาแก้ไขปัญหา ประเภทนั่งรับตาเนี่ยค่าค่านาน
ก็แม่นครับครับ
เออ ค่านานมาก แก้บ่เป็น
เพราะว่าไอ้ คือ เวลามันมันมันติดนะแบบ
มันอ่านเลยมันบ่มีคำตอบดอก
เราก็ทำทำงานเท่ากับเฮ็ดไปซุมื้อซุมื้อมันคือบ่ไปมาฮอดนี่แล้วมันก็อยู่หม้องเก่านี่
แต่ค่าคำถามมันเก่าที่จะคล้องข้างไว้
แม่นครับแม่น
ได้ถึงบอกว่ามีวิธีแก้เด้อ เราอยากให้จับจุดหน้าร่มเพราะว่าเรา ทำงานไปด้วยปฏิบัติธรรมไปด้วยเพราะว่าเราจะว่างจิตเป็นกลางคือถ้าเรามีตัวนี้
ครับ
เอออาการปีตินี่เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌาน ปฐมฌานก็พอละ
ครับ
เออ ส่วนอื่นๆมันสิเป็นของมันเองดอกอันทุติยะตติยะไปนั่น
ครับผม
เออมันสิเป็นของมันเองปฐมฌานรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย
ครับ
เออวิตกคือการรู้ลมหายใจเข้ากับออกวิจารคือประคองเอาไว้
ครับ ครับผม
ปีติเกิดเฮาสิบังคับปีตินี่ตั้งจุดให้เกิดปีติขึ้นมองเดียว
ครับ ครับ
แต่มันหลายอย่างมันสิบ่มีผู้แก้ให้เดี๋ยวก็แสงสว่างมั่งไปจับแสงสว่างเป็นมรรคผลมั่ง
ครับแต่ก่อนก็เคยเป็นนะครับ
ไปดีจ้ะ เออแต่เก่าก็เป็นแล้ว
แต่ก็ถิ่มเลยผม
จิ้มอยู่
ว่า
มันสิมีตัวอย่างลึกเข้าไปอีก <coughs> ที่จริงเฮา
ใหม่ๆอ่ะช่วงเฮ็ดใหม่ๆโอ้
อัศจรรย์
แม่นคิดว่าเจ้าของแบบโอ้คือดีใจบ่เคยเป็นจั่งซี้จักเทื่อ
นั่นแหละ
เพราะว่าไปถามครูบาอาจารย์โอ้ย
<laughs> ปีติซื่อๆ
ครับ
เออปีติซื่อๆแม้ปีตินี่ก็เป็นกิเลสตัวหนึ่ง
ครับ
นะเป็น
กิเลสความอยากเพิ่นว่า
เป็น เป็นแมนนั่นแหละเป็นกิเลสตัวหนึ่งอยู่ดิ ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานอยู่ในฌาน
ครับ
เฮาบ่เฮาบ่ฝึกแบบหลายแบบ
อืม
มีการเดินทำไปมั่งเดินเหตุแน่ เดินทรงฌานนั่นแหละคือการรักษา สมาธิได้ดีที่สุด ฌานเป็นบาทเป็นฐานของสมาธิแต่ว่าฌานกับสมาธิก็เป็นของคู่กันเด้
ครับ
เพียงแต่เปลี่ยนสื่อมันนิดหน่อยสื่อฌานแปลว่าเพ่งเพ่งอย่างเพ่งลมเนี่ยแต่ว่าสมาธิก็ให้ดูลมหายใจเข้าออกนี่นะ
ครับ
แต่ว่าคำว่าฌานเนี่ยมันที่มีคำว่ามีปิติเกิดขึ้น ก็เลยเอาตัวนี้ เออถ้ามีปิติเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ถ้ากับการปิติเรียกว่าใช้ความรู้สึกทางกายเป็นเป็นแค่เครื่องรับรู้ว่า อาการปิตินี้เกิดขึ้นแล้วเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานแล้ว
ครับ
เมื่อเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานแล้วเรียกว่า คณิกะสมาธิ
ครับ
จิตตั้งมั่นในความสงบขั้นต้นเบื้องต้น
ครับ
เออต่อไปอุปจารสมาธินี่มันบ่ผ่านอุปะ
เมื่อจอน
เรียกว่าอุปจารสมาธิสิ่งที่อุบัติขึ้น มันอุบัติขึ้นตันเห็นไหม
การผม
ตัน เพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่ได้ท่าเดียวแล้วก็ไปเล็งว่ากูถูกกูผิด
บางครั้งก็เวลาเรา ออกจากสมาธิแล้วว่าเราเดินไปโน่นไปนี่มัน มันก็เหมือนกับว่า มันอยู่กับเราอยู่นะแต่ว่า มันบ่ออกไปเฮาคิดโน่นคิดนี่
สมาธิ
อ้างอ้างเจอพบกับโอ้ เนาะซื่อๆเนี่ย
แค่นี้
ไปบ่เป็นไร
<laughs> มันบ่มีคำตอบเพราะว่ามันบ่ถีม
เออ
เออ อุปจารสมาธินี่คือมีสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามาอุบัติ เฮาต้องเอาลมเป็นเครื่อง เป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรม เพื่อจะรู้สิ่งที่มากระทบ
ครับ
เออเกิดกับดับแต่ว่ามันเกิดแต่ว่าเฮาบ่ยอมให้มันดับจาก เฮามาคิดปรุงแต่งต้องแบบนั้นต้องแบบนี้หาเหตุผลให้ตัวเองเข้าข้างตัวเอง
ครับ ครับ
คือเขาด่าศูนย์ขึ้น แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
น้อยๆก็ศูนย์เด้
แม่นนะ
มันคือบ่ปล่อยมันไปนั่นนั่นแหละเรื่องบ่ฮู้จักเกิดดับเกิดแล้วกูดึงมาต่อปรุงแต่งต่อเลย เอออยากให้เขาเข้าใจเจ้าของ
อืม
นะพวกนินทา
ครับผม
อันพวกอันสรรเสริญก็ดีใจอยู่หั่น
แม่น
อย่าลืมว่าเร็วเสมอกัน
ครับ
มี รับเอานินทามาเร็วศูนย์แห้ง สรรเสริญมันบ่มันบ่คิดพ้อ
ครับ
มันเป็นความหลงไปแล้วอย่าว่า
อืม
ดีใจไว้ของเฮ็ดถูกว่านั่นน่ะที่จริงเร็วเสมอกัน
ครับ ครับ
โมโหเร็วเท่าใดก็ตามสรรเสริญก็เร็วคือกัน
ครับ
เขาย่องมาดีใจรถอ่ะภาพก็รถแต่ว่าคนมันจะเข้าข้างเจ้าของมันเลยบ่รู้สึกตัวเนาะ
ครับผม
เรียกว่าฝึกอันตัวนี้ให้แน่ฝึกเอา
ครับครับ ครับ
พวกเจ้าสิทำงานไปพร้อมอ้าวสมมติว่า กำลังทำงานไปเพิ่นๆถ้ามันออกจากสมาธิจุดนี้จะหายไป
ครับ
แต่คนฝึกไปแล้วปุ๊บแค่เหลือบตาหายใจเข้าครั้งหนึ่งสองครั้ง นี่ไหมลัดข้อมือเดียวไหม มันก็เป็นเนี่ยเป็นหอนี่ปิติมาแล้วมันเข้าไปสักขั้นสองเลย
ครับ
วิตกวิจารหายไปเหลือแต่เพราะปิติมันก็ไปเป็นเป็นสอง
ครับ
ทำงานได้ปกติเด้แต่ว่ามีสติดีกว่าเก่าอีก
แม่นครับ
เขาบอกด่ามาหยังกระซังมันบ่หลับเขามาเห็นบ่
ครับ
แต่แค่นั้นแหละปัดเองปัดเอง บ่ได้บ่ได้ปัดเองโดยบ่ได้ปัดโดยการคิดเอา หมายถึงว่ามันบ่หลับเข้ามาโดยบ่ได้คิดเอามันอยู่ตัวนี้ มันจะเป็นของมันเองอ่ะนะนี่
ครับผม
อันนี้แหละอันว่า บ่แม่นคิดเอาเด้อการละนี่นะ
ครับ
ละด้วยการคิดบ่มีทาง
ครับ
มีแต่ละด้วยการรู้แล้วก็ทิ่มเอง
ครับผม
เอออะไรว่า เอาความคิดไปละความคิดสร้างมันดอกที่ความรู้สึก ศูนย์อยู่ว่าสันคือเก่า
ครับภายใน
เออ เนี่ยเพราะว่า กำลังแห่งสมถะไม่พอวิปัสสนาก็ไม่ถึงเหมือนกัน
ครับผม
เออ มันจะเอาวิปัสสนาก่อนพวกนี้มันจะคิดเอา
เนี่ย
อะไรอย่างก็ให้ฝึกอันนี้พวกเจ้าตัวนี้ไปเป็นหลักนำ
ครับผม
เออแล้วก็ เปลี่ยนแบบ หลับตามั่งลืมตามั่ง
ครับครับ
เออ หลับตามั่งลืมตามั่ง
ผม
นั่งท่าสบายบ่ต้องไปเลือก เวลา เออบ่บ่ให้เลือกเวลาบ่ให้เลือกสถานที่อีก เออบ่ต้องว่าต้องหนาผ้าต้องอาบน้ำต้องสมาทานศีลยังก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าเมื่อใดเฮารู้ลมเข้าใจ หายใจเข้าออกได้แต่มีอาการปิติเกิดขึ้นศีลก็อยู่ในหันทันทีแล้ว
ครับผม
บ่มีจิตเจตนาไปไปการลักไปการไปจี้ไปขาไปตีผู้ใดบ่มีแล้ว ถ้าจิตมันบ่ร่วมมันบ่เป็นนี่ก็ร่วมก็เลยรวมขั้นต้นรวมขั้นสองรวมขั้นสามก็ว่าไป
ครับ ครับ
มันเป็นขั้นๆของมัน
ครับผม
รวมขั้นสี่นั่นน่ะมันบ่รู้เรื่องหยังดอก แต่ก็เอาเอาแค่สามนี่เขาบรรลุได้กับบรรลุ บรรลุก็รู้ท่าน
ครับ
รู้ท่าน มันบ่รับเอาอารมณ์บ่รับเอาอื่นๆมาปรุงแต่งในความรู้สึกในความพอใจกับไม่พอใจเนี่ยมันก็คอยเป็นของมันเอง
ครับ
ตามขั้นของมันนั่นแหละ สะสม มาสมตัวนี้ <coughs> ยังว่าให้พวกเจ้านั่นฝึกเดี๋ยวนี้ เหลือบตาลงไปโลด
แล้วแล้วก็คือว่า คือเราต้องข้ามตัวนี้ไป ไปแล้วมันก็จะไปอัตโนมัติของมัน
มันแมนนั่นแหละ
และสิ่งที่เราจะข้ามได้ก็คือรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว
รู้ลมหายใจเข้าออก เออตอนนั้น
อะไรจะเกิดเรื่องของมัน
มันสิข้ามเอง
ครับ
บ่แม่นเฮาคิดให้ข้าม
อืม
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้บ่แม่น
ครับ
เออ มันรู้อยู่ว่าเขาด่า
ครับ
แต่ว่าใจมันเย็นสบายอยู่นี่นะเพราะว่าอย่างกำลังเฮามันถึง
ครับผม อืม
กำลังสมถะถึงวิปัสสนาก็ถึงไปตามขั้นกันคือกันเด้
เบรกมันได้
ดีคู่เสมอกันเด้อันนึงสูงกว่าไม่ได้เครียด
ครับ
หมายถึงคนส่วนมากที่เอาวิปัสสนาขึ้นก่อน คิดเอา พวกเฮาคิดใส่เหตุผลตรรกะสรุปลงได้เบิด ทุกคนฟังมาแล้วแม่นบ่
ครับ
สรุปได้เบิด แต่ว่าอารมณ์ละบ่ได้ นี่ต่างหากตัวธรรมตัวจริงๆคือละอารมณ์ พอใจกับไม่พอใจความพอใจก็เป็นปัจจัยมันเกิดภพความไม่พอใจก็เป็นปัจจัยมันเกิดภพ
ครับ
ภพนี่เกิดกับเฮาอยู่ตลอดเด้อคืออารมณ์นั่นเอง
ผม
คำว่าอาสวะอารมณ์อันข้องเกี่ยวอยู่ข้องเกี่ยวอยู่พอใจกับไม่พอใจสองอย่างตัวนี้
ครับผม
เออเฮาสิละด้วยการคิด การคิดเพิ่นให้แนวทางไว้บ่แห้ง
ครับ
เนาะเพิ่นให้แนวทางแล้วต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสเราต้องไม่ถือเอาแค่เกิดแค่ดับอนิจจังทุกขังอนัตตาเนาะ
ครับ
เออผู้ใดก็ฟังมาเบิดแล้วคิดถึงเบิดนั่นแหละ
ครับผม
แต่ว่ามันเป็นอย่างคือ บ่ทันมัน เออคิดว่าสิละมันได้ ละโดยการคิดละไม่ได้ นี่แต่มีแต่เพียงรู้เฉยๆแล้วมันติดไปเอง
ครับ
ด้วยกำลังกำลังแห่งอานาปานสติเท่านั้น
ครับผม
เออ นั่นแหละพวกเขานั่นเรียนมาพอแห้งแล้วเรียนก็คือได้ฟังมานั่นแหละ
แล้วขอโอกาสหลวงพ่อว่าไอ้ตัวรู้ตัวรู้ตัวแรกเนี่ยคือคือเราเราไม่เอาอะไรใช่ไหม
มันมันจะบ่เอาเอง
อ๋อ
อันตอนนี้กำลังสิคิดว่าเราต้องไม่เอา
ครับ
บ่แม่น มันคิดถึกแล้วว่าเราต้องไม่เอาแต่ว่าการไม่เอาจริงๆนั่นต้องอาศัยลม
ครับ ครับ
นี่แหละที่เราบ่เข้าใจกัน
ต้องต้องผ่านลมก่อน
อยู่กับลมนั่นแหละ
ครับ
อยู่กับลมได้ทุกอิริยาบถเด้ไป
ครับผม
เอออันนั้นคือขั้นต่อไปดอกถ้าทำไม่มากทำไม่บ่อยชินเอง
ครับผม
เมื่อชินแล้วสิสิรู้ดอกว่าละแบบใด
อ๋อ
บ่แม่นละด้วยการคิดเอาเราต้องไม่เอานะ บ่แม่นแบบนั้น
ครับ
ที่ผู้ผู้ในความรู้สึกเท่านั้น
คือคือจิต
เป็นเอาเองเลยเป็นเอาเอง
ครับ
เวลาเขาด่ามาสิมันบ่ได้ว่าไปละเด้ มันบ่มีความรู้สึกในความพอใจหรือบ่พอใจมันรู้ของมันเลย
อืม ครับ
เพราะอาศัยกำลังแห่งสมถะ
ครับผม
สมถะวิปัสสนาคู่กัน อันคำว่าวิปัสสนากับวิปัสสนึกมันอยากเฉียดเฉียดกัน
มันอยู่ใกล้กัน
<laughs> มันจากสนึกมันจากสนึกหลายกว่าได้เลยนี่
นึกนะมันนึกหลายๆกว่า
นึกที่มันสูญกันรอดมันนั่นแล้ว
ครับ แต่ว่ามาจากความคิดเนี่ยคือเอาเวลาลงมาแล้วปั๊บ
แล้วเราฝึกจับจุดอารมณ์ให้มันได้ ง่ายๆนึงได้บ่ได้ บ่ได้มากเลย
ครับ
แค่พวกเข้านั่นเอาตั้งใจเอาผ่าออกแล้วมันตั้งสิเห็นปลายดังได้จุดโฟกัสของมัน เออโฟกัสเพื่อให้เกิด อยู่หน้าโลมเพราะเฮาฝึกแบบมือตา
ครับ
เออให้พวกเจ้าไป ล่องนั่งมือตาเบิ่งเหลือบตาลงมาเบิ่งไปลงมาแต่ดูแล้วก็หลับตาเฮ็ดแน่ลืมตามั่งหลับตามั่งลืมตามั่ง
ปกติพี่จะหลับตา
ครับ
นะ
ปกติพี่จะหลับตา
แล้วไปเข้าใจเอาหม่องเดียวอยู่เวลาเพิ่นเดินจงกรมเพิ่นหลับตาเดินอยู่บ่ บ่ได้หลับเด้เนาะ
ครับแม่นอยู่
แน่มันก็มือตาเด้เพิ่นเฮ็ดหยังก็เพิ่นจับลมนี้บ่แม่นอีหยังเด้แต่พวกเฮาบ่เข้าใจต้องพุทโธไหมเออเบื้องต้นก็คือดอก
ค่ะ
หาหลักคิดเพื่อบ่ให้ความคิดฟุ้งก็เลยคิดอยู่ในคำเดียวคำว่าพุทธกับโธ
ครับ
หาหลักคิดนอกนั้นมันสิวิปัสสนึกอะไรเห็นมันนึกไปย่างคิดไปนำ เนาะมันสิไปร่วมหม่องใด
ครับผม
ย่างหากิเลสเด่น
แม่นแล้ว
นางฟุ้งอยู่เด่นคือฟุ้งเรื่องกิเลส ฟุ้งเรื่องความอยากได้
ครับ
แม้น แม้นจากได้จากบรรลุนั่นจากบรรลุนี่ก็เป็นกอยกิเลสแล้ว
ครับ
หลักใหญ่นี่พวกเจ้าฝึกเอาเดี๋ยวนี้แหละจักว่าเขาไปทำวัดแล้ว <laughs> เอาพากันเฮ็ดเอาเดี๋ยวนี้เฮ็ดเอาเดี๋ยวนี้
เนี่ย เดี๋ยวขอกราบนมัสการนะ
ฮะ
จะได้จะได้กลับยังไง
ฝึกเอาจากข้าวนาทีเดียวก็เป็นเด้แต่คนตั้งใจนั่นน่ะให้มันเป็นตัวนี้ซะก่อน
เอา อ๋อ
บ่ได้ยากเอาผู้ใดผู้หนึ่ง เฮ็ดเป็นแล้วมันบอกกันได้อยู่ดอกว่ามันสิมีความสุขตัวเจ้าอยู่ท้ายทอดความรู้สึกให้กันได้อยู่ เอารับบ่แม่นรับเหลือบตาลงเบิ่งปลายจมูก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธธรรมดา มีความรู้สึกคือนิ่มๆนวลๆระหว่าง สันจมูกตรงระหว่างกลางขึ้นไป หลับตาลงบัด แย้มปากขึ้นนิดหน่อยสืบลมเข้า
ครับ
แต่ถึงมีความรู้สึกนึบๆขึ้นนี่
แม่นครับ
เฮ็ด เป็นระบาดนั่นแย้มปากขึ้นเลยถ้าผู้เป็นแล้วแย้มปากขึ้น รู้สึกว่าเย็นเย็นลึกเข้าไปในกระดานหน้าผาก
มีความรู้สึกว่าลมลม
เออแน่แต่เฮ็ดเป็นแล้วก็บ่ยากเลยบัด เออ ทั้งทั้งที่เราลืมตาอยู่ทำงานเขียนหนังสืออยู่ก็สร้างเด้เหลือบตา หายใจเข้าวึบเดียวเท่านั้นเป็นแล้วก็สังเกตความรู้สึกเอาความรู้สึกสังเกตความรู้สึกนั่นเองบ่ได้เอาความคิด เฮ็ดไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานไป นั่นแหละ ถ้ามันหายปั๊บอ้าวแสดงเมื่อกี้กูไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเว้ยนะกลับมา สู่ต้มเขาคือเก่า นี่คือหลักการเพื่อว่าเฮาสิจับหยังลมหายใจกับนี้บ่ได้เฮ็ดหลักการตลอดเด้หลักการนี่แค่ว่าเฮ็ดเพื่อให้เกิดจุดจับจับจุดอุณาโลมได้
ครับ
ไอ้อุณาโลมคือคืออาการปิตินั่นแหละ
ครับ
เพื่อมันเกิดตรงนี้แล้วอ๋อกูได้หลักได้เกณฑ์แล้วย่างเฮ็ด คือเข้ามาย่างเฮ็ดบ่แม่นว่าสิตั้งใจเฮ็ดแต่อันนี้ทำงานไปพร้อมจับลมไปพร้อมเด้
ครับ
ถ้ามันลมหายก็สร้างแต่จุดนี้อยู่เป็นฌานสองเด้อย่าลืมว่าหนึ่งกับสองสลับไปสลับมาตัวสามนี่อิ่มนะบัดนี้ตัวสามสิเริ่มรู้ทันหลายๆอย่างที่เข้ามากระทบ
ครับ
ตัวสาม ลมก็จะอยากว่าบ่มีบ่ล่ะ เออมีอยู่ก็คือบ่มี
ครับลมละเอียดนะ
ลมละเอียดนะบ่ต้องไปเข้าฌานไปเพิ่นหยังมันดอก เอาแค่นี้ เป็นบ่นี่ เรียบๆนี่บ่
อีหลีค่ะ
แน่ ง่ายว่าบาดนี้ พวกเจ้ามือตายเฮ็ดน้ำหลับตาเฮ็ดน้ำเด้อบาดนี้แล้วก็บ่แม่นว่าแต่เป็นนาง